สวัสดีครับ ผมเบิ้ลนะครับ จากร้านเบิ้ลมอไซค์ 2015 วันนี้ขอพาเพื่อนๆมาชมนะครับ Royal Enfield Bullet Trails นะครับเชิญชมรถรอบคันกันได้เลย คันนี้รถจดทะเบียนปี 2019 รุ่นปีผลิต 2019 นะครับ รุ่นนี้มีผลิตเพียงแค่ 210 คันเท่านั้นนะครับ ใครกำลังมองหารถสวยๆ สภาพดีๆ ราคาดีๆ นะครับ คันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ คันนี้รถบ้านเจ้าของเดียวนะครับ ไม่มีล้มนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้นะครับ เลขไมล์19,000 โลนะครับ ราคาเพียง 105,000 บาทเท่านั้นนะครับ ได้ทั้งสดและผ่อนนะครับ รายละเอียดการผ่อนเดี๋ยวผมลงให้ในเพจร้านนะครับ คันนี้กุญแจ 2 ดอกสมุดรับประกันศูนย์เล่มทะเบียนครบหมดทุกอย่างเลยนะครับ ใครกำลังมองหาอยู่นะครับ แนะนำนะครับ ทางร้านมีบริการส่งทั่วประเทศนะครับ หรือสนใจก็เข้ามาชมรถตัวจริงได้นะครับ ร้านอยู่เลยซอยสุขสวัสดิ์ 62/2 นะครับ 200 เมตรนะครับ อยู่ซ้ายมือติดถนนสุขสวัสดิ์เลยนะครับ มาไม่ถูกโทรสอบถามเส้นทางได้นะครับ 0891666761 ผมเบิ้ลครับ คราวนี้เราลองมาชมเลขไมล์กันนะครับ เลขไมล์19,000 โลนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ ครับ ใครสนใจเจ้า Bullet Trails สภาพสวยพร้อมใช้คันนี้ก็สามารถมาชมรถตัวจริงที่ร้านได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ